สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยนะคะ จะมาทำเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่เย็นตาโฟแห้งนะคะ ก็จะมีเส้นหมี่เนาะ แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ ทำเป็น วันนี้จะทำเป็นเจนะคะ ก็จะมีเต้าหู้ทอดเนาะ แล้วก็ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเห็ดหอมนะคะ แล้วก็น้ำซอสนะคะ น้ำซอส น้ำซอสเต้าหู้ อ่า พี่อ้อยใช้ซอสแดงกับเต้าหู้ยี้นะคะ มา มารวมกันนะคะ มาผสมรวมกันเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาทำให้ดูนะคะว่าของพี่อ้อยทำไงเนาะ อันนี้นะคะเป็นเต้าหู้แผ่นนะคะ เต้าหู้แผ่นที่เราซื้อมาเราก็ทอดเองนะคะ แล้วก็มี ผักบุ้งเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าว่าพี่อ้อยจะทำยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ ต้มน้ำ มาต้มน้ำกันค่ะ ต้มน้ำลวกเส้นเนาะ อันนี้ลูกชิ้นพี่อ้อยเอามาต้มไว้ในนี้นะคะ ต้มไว้ในหม้อนี้เนาะ อันนี้นะคะ ลูกชิ้น ก็จะอยู่อีกหม้อหนึ่งเนาะ ต้มน้ำเดี๋ยวลวกเส้นนะ รอต้มน้ำ รอต้มน้ำ <laughs> รอต้มน้ำพี่อ้อยก็จะมาหั่นเต้าหู้ไว้นะคะ หั่นเต้าหู้ไว้เนาะ เพื่อเดี๋ยวเราจะได้ใส่จาน อันนี้พี่อ้อยทำแบบง่ายๆนะคะ ทำทานเองในบ้านเนาะ ไม่ต้องอ่าไม่มีอ่าแบบ ที่ ครบเครื่องอะไรมากมาย ก็ มีแค่ ซอสแดงนะคะอ่า มีแค่ซอสแดงเนาะ ซอสแดงที่พี่อ้อยใช้เป็นซอสแดงที่ซื้อตามตลาดนะคะ แล้วก็ใช้เต้าหู้ยี้ โทษนะคะ ใช้เต้าหู้ยี้ตัวนี้นะคะ เต้าหู้ยี้ตัวนี้เนาะ แต่พี่อ้อยใช้แค่ก้อนเดียวนะคะ ต่อต่อซอสแดงครึ่งถ้วยนะคะ เต้าหู้ยี้ก้อนเดียวเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเค็มเกินไป ของเราทำทานเองในบ้านนะคะ เราไม่ได้ไปทำให้ใครทานเนาะ แบบบางทีอ่ะพี่อ้อยโดนติมาเนาะ โดนติมาว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ดูซิทำแบบเนี้ยมันเป็นมีแต่เชื้อโรคที่จริงอ่ะ มันไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะคะ ทุกคนเวลาทำอาหารทานเนาะ เขาก็ต้องรักษาความสะอาดอยู่แล้ว เพราะของที่เราอ่าทานเข้าไปในปากอะค่ะ มันไม่ใช่ว่าแหม อ่า อะไรอะทำไมถึงอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> พี่อ้อยเจอมาเยอะเนาะ เจอมาเยอะก็เลยแบบขอขอขอพูดนิดนึงนะคะ แบบบางทีอะค่ะ บางทีแบบไม่น่า ไม่น่ามาติติงกันนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยก็ขอบคุณ ขอบคุณไปนะคะ ขอบคุณที่ อ่า ที่เข้า เข้ามาชมนะคะ แล้วก็เข้ามาติเตือนอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ พี่อ้อยเชื่อว่าแต่ละบ้าน เนาะ ทำอ่ะ ยังไงอ่ะ อาหารทุกคนอ่ะ ไม่มีใครเขาทำสกปรกหรอกค่ะ ไม่ต้องกลัว เหมือนกับเราจะทำอะไรอ่ะ เราก็ต้องล้างมือเนาะ แต่ก็อีกนะ มันก็เว้นอยู่ที่ อ่า แต่ละคนนะคะ อยู่ที่แต่ละคนเนาะ อ่า บางคนเขา เขาไม่ได้ใส่ใจเหมือนเราอะไรประมาณนั้นอ่ะ เขาก็จะเป็นไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ พี่อ้อยต้มลวกเส้นก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะมาปรุงให้ดูตรงนี้นะคะ เพราะว่า พี่อ้อยอ่ะจะเป็นคนที่ระวังที่สุด เพราะว่าเรื่องทำอาหารเนี่ยไม่ได้ จนแล้วจนรอดเราก็ไม่พ้นเนาะ <laughs> พี่อ้อยเชื่อว่าหลายๆคน หลายๆน้องๆ หลายๆคน หลายๆช่องก็อาจจะเจอแบบพี่อ้อยเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ขอบคุณไปค่ะ ถ้าเจอ นะคะ อ่า หลายๆคนอาจจะบอกว่า ครัวสะอาด อาหารไม่อร่อยหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยทานอร่อย พี่อ้อยชอบทานผักบุ้งนะคะ คือลูก ลูกชอบใบแม่ชอบก้านเนาะ ก็จะเห็นว่าของพี่อ้อยจะก้านเยอะหน่อย โทษนะคะ ไปโดนขากล้องเนาะ ขอเอาเขียงวางนะ เพราะว่าพี่อ้อยจะมา จัดการตรงนี้นะคะ ที่จริงไม่วางก็ได้ เตาไม่ร้อนนะคะ เตานี้ไม่มีความร้อนเลย อันนี้วันนี้พี่อ้อยจะทำเป็นอาหารเจนะคะ เป็นเจเนาะ เป็นเจก็จะไม่ใส่กระเทียมเจียวนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนไม่ทานเจนะคะ ก็ใส่กระเทียมเจียวได้เนาะ แล้วก็ อ่า บางทีอ่ะ อาจจะเป็นแบบลักษณะที่ว่า ในบ้านทานไม่เหมือนกัน เราก็ทำแบบเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ทำแบบเดียวกันนี่เลยเนาะ แล้วก็คนไหนไม่ทาน อ่า กระเทียมเจียวเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ถ้า ถ้าใส่กระเทียมเจียวลงไปปุ๊บ มันก็จะเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ คือพี่อ้อยถึงได้ทำ ทำอาหารหลากหลายนะคะ เพราะว่าตัวพี่อ้อยเนี่ยทาน เอาหลักๆเลยพี่อ้อยทานเดิมมาเดิมมาเลยเนาะ พี่อ้อยทานเจมาก่อนนะคะ แล้วก็มาผันทานมังทีหลังเนาะ ก็ ถึงได้ทำอาหารได้หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็เคยทำร้านอาหารมาเนาะ อ่า เต้าหู้นะคะ ใส่เต้าหู้ลงไป แล้วก็พี่อ้อยจะ ใส่ลูกชิ้นนะคะ น้องๆหลายๆคนบอกพี่อ้อยใส่ลูกชิ้นสี่ลูกจบ <laughs> อ๋อวันนี้พี่อ้อยใส่ห้านะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ใส่สี่นะคะ แล้วก็ใส่ซอสแดงนะคะ ซอสแดงก็ราดลงไปเลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วในตัวซอสแดงเนี่ยพี่อ้อยจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้ เขาไม่เค็มจัดนะคะ เพื่อให้ไม่เค็มจัดเนาะ ก็โรย ผักชี บางคนบอกว่าทำไมผักชีทานได้ อันนี้นะคะพี่อ้อยได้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 ความรู้ตรงผักชีทานได้นี่มาจาก โรงเจโรงเจที่บางรักนะคะ ซึ่งเป็นอาโก เป็นอาโกหรือว่าเป็น น้าสาวนะคะ เป็นน้าสาวเนาะ ก็ พี่อ้อยใส่พริกป่นเลยแล้วนี้พี่อ้อยจะปรุงเลยเนาะ พี่อ้อยเป็นคนทานเปรี้ยวนะคะ น้ำส้มที่พี่อ้อยใช้อย่างน้อยๆก็ต้องมีห้าช้อนเนาะ ห้าช้อน สี่ช้อน ห้าช้อน แล้วแต่ถ้าเป็นแห้งก็จะน้อยหน่อยนะคะ ถ้าเป็นน้ำก็จะเยอะหน่อยเนาะ อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ตามชอบนะคะ เพราะว่าตามหลักแล้วอะถ้าเราตักปรุงก๋วยเตี๋ยวหนึ่งจานขึ้นมานะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะให้เขาไปปรุงกันเองเนาะ แต่อย่างของที่บ้านพี่อ้อยเนี่ย พี่อ้อยรู้ว่าลูกทานแบบไหนนะคะ พี่อ้อยก็จะ ปรุงให้ลูกเลยนะคะ ในอันนี้น้ำส้มนะคะ พริกน้ำส้ม อ่า สี่ช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เย็นตาโฟแห้ง เย็นตาโฟแห้ง เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่เย็นตาโฟแห้งนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้เนาะ ก็พี่อ้อยก็ยังไงก็ฝากนะคะ ก็ยังฝากอยู่ดีเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการทำช่องนะคะ ก็ต้องการกำลังใจจากน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ทักทายนะคะ ถามเรื่องวัตถุดิบของอาหารเจนะคะ เราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง หรืออะไรยังไงนะคะ ถามพี่อ้อยได้เลยเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยตอบตอบให้นะคะ พี่อ้อยตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าพี่อ้อยจะเน้นตอบคอมเมนต์เนาะ นอกจากว่าถ้าอีกหน่อยถ้า คนตามเยอะมาก <laughs> มาเป็นแบบตอบเป็นพันแบบพี่อ้อยก็คงไม่ไหว เพราะพี่อ้อยไม่มีตัวช่วยนะคะ พี่อ้อยทำอยู่คนเดียวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ เส้นหมี่เย็นตาโฟแห้ง อย่าลืมนะคะว่าเจใส่กระเทียม อ่า ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ถ้ามังสวิรัตินะคะ ใส่กระเทียมได้เลยเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ